และตอนนี้ค่ะเซอร์ไพรส์ก็อยู่ในบรรยากาศของงาน AIS Vision 2013 Moving Forward ค่ะ การก้าวกระโดดไปข้างหน้านะคะของทุกอุตสาหกรรมค่ะ ซึ่งเป็นผลมาจากการพัฒนานะคะทางด้านโครงสร้างพื้นฐานของการสื่อสารด้านโทรคมนาคม โดยการเริ่มต้นเทคโนโลยี 3G บนคลื่นความถี่ 2001 ค่ะ ซึ่งภายในงานนี้นะคะเรียกได้ว่าเป็นการเสริมความแข็งแกร่งให้กับประเทศไทยนั่นเองค่ะ
You know I know how to make them stop and stare as I zone out.
ในครั้งนี้คณะผู้บริหารของ AIS นำโดยคุณสมประสงค์บุญยชัย รองประธานกรรมการ คุณวิเชียรเมตรการ ประธานเจ้าหน้าที่บริหาร และคุณสมชัยเลิศสุทธิวงศ์หัวหน้าผู้บริหารด้านการตลาด ได้ร่วมกันกล่าวถึงวิสัยทัศน์ในปี 2013 นี้ว่า ปี 2013 นับเป็นช่วงเวลาสำคัญแห่งการก้าวไปข้างหน้าอีกขั้นของประเทศไทย จากการที่สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียง กิจการโทรทัศน์ และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติ ได้มอบใบอนุญาตการให้บริการ 3G ในย่านความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์ให้แก่ผู้ประกอบการ ดังนั้นจึงถือได้ว่าเป็นจังหวะแห่งความท้าทายของทุกภาคส่วนในประเทศที่จะสร้างโอกาสทางการแข่งขันของเทคโนโลยีใหม่ดังกล่าว และในปีนี้ค่ะ คนไทยก็จะได้สัมผัสกับ 3G บนคลื่นความถี่ 2,100 เมกะเฮิรตซ์นะคะ โดยในครึ่งปีแรกค่ะ ก็จะมีการใช้งานในหัวเมืองใหญ่ในทุกภาค และในครึ่งปีหลังค่ะ จะมีการใช้งานทั่วทั้งประเทศไทยครบทั้ง 77 จังหวัดเลยค่ะ คุณภาพอันจะนำมาซึ่งสุดยอดประสบการณ์จากการให้บริการในทุกส่วนยังคงเป็นหัวใจหลัก เป็นเป้าหมายในการให้บริการ ซึ่ง AIS มีความพร้อมอย่างเต็มที่ในการก้าวไปข้างหน้าอีกขั้น กับบริการ AIS 3G
And the feelings get too familiar. And then I get that itch and my eyes begin to twitch. Dr. Jekyll, Mrs. Hyde, someone is taking.
ดังนั้นเมื่อโครงสร้างพื้นฐานเริ่มมีความพร้อมแล้ว การพัฒนาบริการเพื่อลูกค้าจึงเป็นสิ่งที่เราเตรียมการมาล่วงหน้า เริ่มตั้งแต่ Calling Post My Cloud AIS Movie Store AIS MPay Mastercard AIS MPay Rabbit และนี่ก็ถือเป็นก้าวสำคัญค่ะ ของการพัฒนาอุตสาหกรรมโทรคมนาคมไทย ในการสร้างโอกาส และก็ศักยภาพด้านการแข่งขันให้แก่ประเทศค่ะ เพื่อเป็นการรองรับนะคะ การก้าวเข้าสู่ AEC ในอนาคตอันใกล้นี้ด้วยค่ะ
Psychological.